รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมโบธนากรชินกูลนะครับ กลับมาพบกับรายการสุดสุด concert รายการที่เราจะรวบรวมเอาทุกความเป็นที่สุดจากหลากหลายคอนเสิร์ต มารวมให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ
จะได้ถามว่าทำไม ถึงได้ทำรุนแรงเหลือเกิน เกินใจของคน
ในสัปดาห์นี้เราจะพาไปพบกับสุดสุด
จะทน
DIVOS กับนักร้องตัวพ่อฝ่ายชายเสียงทรงพลังนะครับ
ต้องร้อนรนตะเกียกตะกาย
คุณภาพเน้นๆแถวหน้ากันบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
หากบอกความจริงสักคำว่าทำไมต้องมาจากไป ทำไมว่าสักคำ
สรุปว่าตัวฉันบ้า
เริ่มด้วยอะไรที่มันสนุกๆนะครับกับคอนเสิร์ต3แยกปากหวานหวานหวานนะครับของออฟป๊อปและก็ว่านทั้ง 3 คนนี้นะครับเรื่องเสียงเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไม่มีใครยอมใคร แต่ออฟเนี่ยมักจะโดนรุมแกล้งอยู่คนเดียวไม่รู้ทำไมทำไมนะครับ
ไอ้นี่ใคร
ฮะ ผมเป็น หนึ่งในเจ้าของคอนเสิร์ตร่วมกับคุณไงครับ
หน้าด้าน คอนเสิร์ตเนี่ยเขาบอกว่าแล้วตัวหลักมีป๊อปกับว่าน
ครับ
อีกคนนึงก็เป็นแค่ตัวแถมเท่านั้นแหละวะ
ตอนที่เราโปรโมทนะครับเพื่อจะขายบัตร
ครับ
ครับ
นะครับบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตของการรวมตัวกันของเพื่อนรัก3คน
ผิดแล้วล่ะครับ
ทำไมครับ
อย่างผมกับมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมจักรวาลเดียวกันยังดูสนิทไปเลย
นี่เราสามคนเป็นสาเหตุให้พายุ
อย่าชี้อย่าชี้ มันขึ้น
ขอโทษตายห่านแล้วกูจะต้องเป็นโดเรมอนตั้งแต่คอนเสิร์ตต้นคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ บอกแล้วเป็นตัวแถมอย่างเดียวไม่ได้เป็นตัวถ่วงด้วยนี่แหละ
โอ้โห
อีอ้วน
เดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาด่าว่าอีอ้วนแล้วเหรอวะ
กูให้เวลาพวกมึง2 ปี
พอได้ทีเอาคืนเนี่ยก็เลยจัดเต็ม
อะไร อะไร
ให้เวลาพวกมึง 2 ปี
แบบนี้แหละครับ
อะไร อะไร2 ปี
แฟนคลับของคุณว่านและคุณป๊อปครับเตรียมตัวนะครับอีก2 ปีแถลงข่าวป๊อปว่านเป็นตุ๊ด คอยดู
ป๊อป แล้วก็ออกอัลบั้ม3คนไหมล่ะป๊อปว่านออฟ
เคยโดนทำให้เจ็บไปทั้งหัวใจ เป็นเพราะฉันวางใจ เชื่อใจทุกๆคน คนบางคนเข้ามาทำให้วกวน มาทำให้ฉันหลงกล เพียงเพราะคำพูดว่ารักมาที่เธอบอกมันจริงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร มันก็เชื่อใจ และยอมให้เธอเข้า มาอย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ No, no, no. ฉัน don't know. คำคำเดียวมันทำให้ฉันชื่นใจ และทำให้เสียใจ มากมายเท่ากัน คำคำเดียวที่ฉันต้องพ่ายแพ้มันอยู่อย่างนั้นคือคำว่ารักคำเดียวที่ต้องการ ที่เธอบอกมันจริงหรือเปล่า มันจริงหรือเปล่า ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม เพราะฉันเป็นคนที่เมื่อรักใคร มันก็เชื่อใจ และยอมให้ใจเขา อย่ารังแกคนที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยแค่คำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ Ooh, yeah, no, no. ที่เธอบอกมันจริงหรือ มันจริงหรือเปล่าเธอบอกกันได้ไหม อย่ารังแกนั้นที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยหาคำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี อย่ารังแกนั้นที่ไม่มีใครด้วยคำว่ารักเลยจะกี่ครั้งก็ลงเอยหาคำพูดว่ารักได้ไหม คนดีเธอคิดจะบอกรักกันช่วยบอกกันด้วยหัวใจ ที่มี แค่นี้ที่อยากขอ เธอ แค่นี้
ขอบคุณครับ
มาต่อที่ออฟปองศักดิ์เรื่องพลังเสียงร้องไม่ต้องพูดถึง นอกจากเพลงแจ้งเกิดนะครับ อย่างจากคนรักเก่า และเพลงดังอย่างแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจแล้ว ยังมีอีกเพลงนะครับที่ออฟเนี่ยถ่ายทอดออกมาได้ดีและความหมายก็ดีอีกด้วย
หนึ่งคนบนพื้น ที่ไม่อาจขัดขืนเพื่อขีดชะตา สั่งให้พาตลอดมาให้ดวงตาและใจเจอทางตันหนึ่งคนที่ท้อ จนอยากที่จะพอและอยากจะถอย ทิ้งชีวิตให้หลุดลอย จากข้างบนที่สูงเพื่อจบมัน ก็เคยเป็นฉันที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง แต่พอได้ยืนข้างบนที่สูงฉันก็ได้รู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจแห่งปัญหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ หนึ่งคนบนพื้น จะเจอวันคืนที่เจ็บสักเท่าไหร แค่เปิดดวงตาและเปิดใจ จะไม่มีอะไรมาบั่นทอนหนึ่งคนคนนี้ จะเจอสิ่งไม่ดีสักแค่ไหน ใช้ชีวิตยังเข้าใจ ว่าภาพข้างบนที่สูงได้สั่งสอนจะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็น ยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดให้ใจจากสายตาว่าเราควรยืนมองดู อยู่เหนือหัวใจยังฝันหาและจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ จะเป็นคนไหนที่เคยคิดทำในวันที่ไว้เอง แค่ลองได้ยืนข้างบนที่สูงแล้วก็จะรู้ ว่าอยู่ยิ่งสูงยิ่งเห็นยิ่งสูงยิ่งมองได้ไกล และได้เห็นในมุมมองที่กว้างใหญ่ เปิดความคิดที่ใจ จากสายตาจากสายตาสายตา และจะเห็นทุกเรื่องราวไม่หนักหนา หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่งให้ออกเสมอ หมื่นทางตันยังมีทางหนึ่ง ให้ออก เสมอ
ช่วงหน้าไปพบกับ DIVOS เสียงสูงสูงหน้าตาดีดีนะครับ และต่อด้วย DIVOS สายร็อกกันครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับนิวจิ๋วกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ร่วมกับออฟปองศักดิ์ใน The Battle of BFF Concert วันที่ 25 และ 26 มิถุนายนนี้ที่ Paragon Hall จองบัตรได้แล้วนะครับ วันนี้ที่ Ticket Major ทุกสาขา
Bad friend.